Twisters ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ว่าด้วยมหาวิบัติพายุทอร์นาโดถล่มโลก ซึ่งเคยกวาดรายได้และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามมาแล้วเมื่อปี 1996 โดยทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า 490 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมถึงถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยม และเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม ตอนนี้เป็นเวลาถึง 28 ปีแล้วที่โคตรพายุทอร์นาโดกำลังจะกลับมาถล่มชนิดที่เรียกว่าทั้งหนักใหญ่โต และรุนแรงกว่าที่เคยพบเจอแน่นอน
What's up, chat?
Who are they?
Hillbillies with a YouTube channel.
If you feel it!
ในฉบับปี 2024 นี้ เป็นการนำบทภาพยนตร์ดั้งเดิมที่สร้างในปี 1996 ของผู้กำกับยานเดอร์บอง มาต่อยอดความสมจริง และเพิ่มความสดใหม่ สู่เรื่องราวการผจญภัย และการเผชิญหน้ากับมหาทอร์นาโดของนักล่าพายุ ในภารกิจสุดบ้าบิ่นที่น่ากลัวกว่า อันตรายกว่า และยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆ โดยในภาพยนตร์ได้ทำการยกเครื่องใหม่ ต่อยอดด้วยวิสัยทัศน์ของสุดยอดผู้กำกับที่น่าจับตามองอย่าง E. Isaac Jong ที่เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเรื่องมินาริ เสริมทัพด้วยมือเขียนบทระดับเทพอย่างมาร์ค แอล สมิธผู้อยู่เบื้องหลังบทภาพยนตร์รางวัลออสการ์อย่าง The Revenant ปี 2015
The Tornado Wranglers are all really passionate and excited about getting as close as they can to these natural phenomena.
เรียกได้ว่าการจะสร้างภาพยนตร์มหันตภัยพายุขึ้นมาสักเรื่องนั้น ความสมจริงย่อมสำคัญมากที่สุด ด้านผู้กำกับ E. Isaac Jong ได้โฟกัสเรื่องความสมจริงนี้ตั้งแต่การเตรียมงานสร้าง โดยเฉพาะเรื่องเทคนิคพิเศษที่เนรมิตความอลังการและความน่ากลัวของพายุทอร์นาโดให้ออกมาสมจริงที่สุด อีกทั้งได้มีการจำลองพายุทอร์นาโดขึ้นมาในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย งานนี้เป็นหน้าที่ของเบนสโน Visual Effects Supervisor ที่ได้ทำการเก็บภาพเหตุการณ์ตอนเกิดพายุทอร์นาโดและผลกระทบของมันทั้งหมดไว้ เพื่อใช้ในการสร้างพายุให้ออกมาสมจริงที่สุดบนจอภาพยนตร์ และได้ติดต่อจ้างนักล่าพายุทอร์นาโดมาตามถ่ายทำไปกับกองถ่ายด้วย เพิ่มเติมด้วยรายละเอียดในฉากพายุ โดยให้ทีมงานทำลายสิ่งของต่างๆ ออกมาเป็นชิ้นๆ และใช้เครื่องเป่าลมให้กระจัดกระจายในฉากที่ได้รับผลกระทบจากพายุ นอกจากนี้ผู้กำกับ E. Isaac Jong ยังยกกองไปถ่ายทำกันในแถบชนบทของโอคลาโฮมาในช่วงฤดูมรสุม เพื่อให้เห็นความแปรปรวนอันคาดเดาไม่ได้ของพายุทอร์นาโดได้อย่างถูกต้อง สมจริง และเพื่อให้ได้ภาพกว้างโดยรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด แม้การเลือกตัดสินใจถ่ายทำในช่วงฤดูมรสุม จะทำให้กองถ่ายเผชิญกับความทรหดและความล่าช้าบ้าง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็เป็นอะไรที่เกินกว่าที่คาดหวังไว้ เพราะผู้กำกับได้เก็บภาพของทอร์นาโดที่ทั้งน่ากลัวและสมจริงที่สุดไว้ได้ทันท่วงที อย่างเช่นการที่เขาได้ให้ทีมงานบินโดรนเข้าไปใกล้กับพายุของจริง ซึ่งผู้ชมจะต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอย่างแน่นอน